สวัสดีครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปเตือนภัยสำหรับผู้ที่ได้ปลูกเลี้ยงไม้กระถางต่างๆนะครับ ที่ เจอปัญหาใบแหว่งนะครับ บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่า เป็นหนอนหรือเป็นอะไรยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ได้สังเกตมาแล้วก็ เห็นวันนี้เห็นชัดเจนเลยครับ วันก่อนไม่ได้ถ่ายทำไว้นะครับ เป็น กลุ่ม แมลงชนิดหนึ่งที่คุ้นหน้าคุ้นตากันก็คือเจ้า แมลงตั๊กแตน ไซส์เล็กนะครับดูครับ เนี่ยใบแหว่งหมดเลยนะครับสับปะรดสีสวยๆเนี่ย นี่ครับคือผลงานของเขา วันก่อนนะครับอยู่หลายตัวเลยครับ เกาะ กินคนละใบเลยครับไม่แน่ใจว่ารสชาติเขาอร่อยมากมากน้อยขนาดไหนฮะแต่นี่ฮะดูสภาพ วันนี้ก็เลยมาเตือนภัยกันนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่ปลูกเลี้ยงสับปะรดสี หรือว่าไม้มงคลต่างๆอันนี้ก็ รวยไม่เลิกครับก็ใบแหว่งเหมือนกันนะครับ นี่ครับก็น่าจะมาจากผลงานของเจ้าตั๊กแตนนี่แหละครับ นะก็เลย เตือนภัยนิดนึงนะครับหาวิธีการจัดการหรือป้องกัน ลองศึกษาดูนะครับ นี่ เจ้าตั๊กแตนตัวน้อยตัวนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ย จับได้ เนี่ย นี่ครับไซส์นี้เลยครับ เกาะกินแบบสบายใจมากเลยนะครับ นี่ครับสับปะรดนะฮะ คือจริงๆแล้วเขา อยู่ในร่มก็เลยออกสีเขียวนะถ้าออกแดดเนี่ย สีชมพูสวยงามมากนะเนี่ย เนี่ย สำหรับกอนี้เองก็เพิ่งแยกลงกระถางได้ อ่าน่าจะ สองอาทิตย์กว่าเนี่ยครับก็เริ่มจะฟื้นแล้วนะแต่สิ่งที่เห็นล่าสุดเนี่ยก็คือข้าเจ้าสิ่งนี้ได้ กัดแทะใบสวยๆไปเรียบร้อยเนี่ยครับผมเจ้าตั๊กแตนนะ โอ้โหครับผม เสียหายมากเลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับ เกือบจะทุกใบเลยนะฮะเนี่ย ก็ ต้องถือว่าแบ่งปันกันไปครับสำหรับแมลงต่างๆเนี่ยก็ เป็นแหล่งอาหารของเขาครับ ก็ต้องหาวิธีการป้องกันนะครับ ซึ่งก็ได้ลงคลิปไปแล้วสำหรับสูตรการป้องกันแมลงนะครับมีสูตรอย่างไรก็ย้อนกลับไปชมในคลิปได้นะครับผมก็ จะต้องใช้สูตรนั้นในการ ป้องกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ ก็เริ่มระบาดอีกแล้วนะครับ หลักๆที่จำได้นะครับที่ อยากจะแนะนำก็เป็นพวก ซันไลท์นะครับผสมกับ เอ็ม ร้อย นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ชูรสนะครับอันนี้ก็ถือว่ากลิ่นกลิ่นของซันไลท์นะจะเป็นตัว ช่วยป้องกันนะครับแล้วก็ ซันไลท์ก็จะไปเกาะตามผิวของใบไม้ เป็นกลิ่นฉุนนะทำให้ แมลงต่างเนี่ย ไม่ชอบนะครับกลิ่นของเขานะหลักการเบื้องต้นนะครับลองลองลองทำดูครับ ผมก็จะลองดูอีกรอบหนึ่งนะ ครับผมขอขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ